สวัสดีครับอยู่กับแป๊บซีสารดังทินครับเมื่อนี้แป๊บซีสารดังทินเดี๋ยว พามาเบิ่งดงเทพดงเทพ เมื่อนี้สิมีงาน ตัดทำสาวครับ กับบ่แม่นทำสาวดอกเพราะว่าเขามีอุบัติเหตุ เกิดการผิดปกติครับ อาจจะจากสภาพอากาศหรือว่าอีหยังกับบ่ฮู้คือกันครับ แป๊บซีสารดังทินกับบ่กล้าฟันธงเพราะว่าบ่เก่งครับ รู้แต่ว่าหลอดเขาแทงได้หน่อยนึงแล้วเขาบ่แทง เขาก็ระเบิดกลาง ลำต้นครับ บัดที่นี้พอแต่ระเบิดกลางลำต้น แล้วเขาก็เป็นคือสีเน่าเลยครับ ก็แป๊บซีสารนางทินกับป้องกันไว้ก่อนว่า ย่านเขาเน่าแล้วก็ เขาสิตายติดเชื้อราเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้เขาเรื่องกัน เดี๋ยวพามาเบิ่งต้นนี้ก่อน นี่งามบ่พี่น้องงามบ่ไปบัดนี้สิพามาเบิ่ง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อต้นที่เกิดเหตุครับพามาเบิ่ง นะ ไล่เขาบ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้อง คันผู้ใดยังใดก็ใส่แว่นเด้อ <laughs> ลายตาพุ่นเด้อโอ้พี่น้องมึง โอ้ยก็ถึงเสียดายแต่ก็จำเป็นครับ เราต้องทำอย่างสักอย่างเอาพามาเบิ่งว่าเกิดเหตุแบบใดครับ นี่ครับ หลอดเขาบ่ขึ้นครับพี่น้องนี่หลอดเขาบ่ขึ้นครับ หลอดเขาบ่ขึ้นครับ พามาเบิ่ง นี่ครับ หลอดเขาบ่ขึ้น แล้วว่าทีนี้พี่น้องเห็นปะ นี่ครับ มันเน่า ใหญ่มันกินลงมาครับบัดนี้เขาสิตัดเอ้า อ่ะตัดทำสาวแล้วก็สีฝากติดตามไปน้ำกันครับ นี่ครับมือมีดครับ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนาน ขันจังสีบ่มีปัญหายังเขาสิปอกให้เบิ่งครับ นั่น เราไว้เขาสิเน่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย เน่าเราก็กินใส่ลงไปเรื่อยๆแบบที่นี่ นี่ครับ นี่ เขาเลียหลอดนี่ ปัญหามันหลอดนี่เด้พี่น้องนี่นี่เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาใบไปครับเอามาสื่นส้มมาแน่ นี่ครับ วางไว้ดู ฝากติดตามครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ยบอกขี่ลายเด้อ โอ้ ฝากติดตามเลยนะครับหลอดนี้ละเอียดยิบยับไปเลยครับผม อ่ะ วันนี้เขาก็มาลุ้นกันครับว่าเขาจะเป็นแนวใด เขาบ่ตายหรอกครับ ฝากติดตามแป๊บซีสารตังทินนี่ด้วยครับ สำหรับมื้อนี้แป๊บซีสารตังทินก็ขอลาไปกับ ภาพ ตัดทำสาว หรือ ตัดเพื่อรักษาอาการหลอดแตกระเบิดกลางลำครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับอันนี้คิดเอาเองเนาะครับแป๊บซีสารตังทินก็ไม่ได้เก่งหลาย สำหรับมื้อนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม